คอยยังชั่วนะมันลงมาแล้วอ่ะ
เออนะกูว่ามันตดแล้วแหละไอ้เหี้ย
แม่งอยู่แต่มึงไม่อยู่แล้ว
ไม่ไหว เน่าหนอน
เฮ้ยแต่นี่ถึงแล้วอ่ะพวกเราลงกันดีกว่าเร็วรีบไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน
พอแล้วมึงรีบ
เฮ้ย
มึงไม่ใช่กู
พี่แหละ
ไม่ใช่กู
เอ้า
ถ้าไม่ใช่พวกเราสามคน
ก็ไม่มีใครแล้วนะ
เฮ้ย
นั่นก็ไม่อยู่แล้ว
ใครตดวะ
ผีบอกว่า
ผีตดเหรอ
เขามาบนรถนี่แม่งน่ากลัวเฮ้ยแต่ยังเหลืออีกคน ผีเปล่า
โอ้น้านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย
11 โมง
เออแล้วนัดตั้งแต่9 โมงพี่ก๊อฟอะทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ช้าเนี่ยอ้าวนี่ไงมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยโทษว่ะใครจะไปรู้ว่ารถมันจะเสียวะ
โอ้ก็บอกให้ซื้อรถใหม่รถใหม่
เอ้ามึงซื้อหวยกูดิ
ปะโถเอาเท่าไหร่อ่ะ
อ้าว
ใจเย็นๆแล้วทำไมมาสายเราอ่ะ
ก็รถมันเสีย ขับมาก็รู้ว่ารถเก่ารถเก่า
เออก็เนี่ยจะไปเที่ยวกันไหมเนี่ยจะไปไหม
ไป
สัมปะตองเชิญครับ
อันนั้นไงนั่นไงพี่เขาเรียกแล้ว
ไป
ไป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 โอ้ย อู้สัมปะตอง
ดูดิพี่มาช้าเลย
เร็ว
ขึ้น
จะไปเที่ยวสันป่าตอง
เอาออกยังครับ
รถออกแล้วนะครับ รัดเข็มขัดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะอะไรพี่
ได้กินอะไรปะวะ
ไหน โอ้โห โอ้โหไอ้กระหมาเน่าใครตดวะ
เออใครตดวะเนี่ยโอ้โหพี่ทักคนแรกเลยเป็นคนตดไปเนี่ย
ตดไอ้โจ มึงไม่ต้องกันเลยไอ้โจมึงกูเห็นมึงกินส้มตำ
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
ขี้ออกมาจากบ้านแล้วพี่ผมจะตดได้ยังไง
นี่มันไส้เน่าวะเนี่ย
อุ้ย พี่แล้วแม่งทำไงดีวะ ไม่อีก3ป้ายอ่ะเวถึงสันป่าตองอ่ะ
เหี้ยจะอ้วก
กูมีวิธี มึงช่วยกันสูดเดี๋ยวก็หมด
โอ้ย
ว้าว
จะอ้วก
ใครตกอยู่แล้ววะเนี่ย
โอ้ย ขึ้นตาดีกว่าคราวนี้
เหี้ย
พี่ตดปะเนี่ย
กูว่าแม่งคนข้างหน้าแม่งแน่เป็นคนตดแน่ๆเลยว่ะ
ถามดิถามดิ
เหี้ย เฮ้ยน้องมึงตดปะเนี่ย
ถามดิถามดิ
เปล่านะพี่ผมก็เหม็นเหมือนกัน
เออว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตดก็กินปากมันแน่ๆเลย
ได้
เฮ้ย
ได้ไม่
โอ้ย
เดี๋ยว
พี่มาใส่ร้ายกันได้ไงเนี่ยโอ้
กลัวไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ใช่ละ
พี่รถกลับ หยุดรถก่อนนะพี่
พี่จอดป้ายหน้านี่เลยพี่
อย่าอ้วกนะอย่าอ้วกอย่าอ้วกอย่าอ้วกใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมาใส่ร้ายกันงี้ไม่ได้นะพี่ผมก็เหม็นเหมือนกัน
ไม่รู้ละใครไอ้เหี้ยพี่หยุดก่อนมึงอ้วกบนรถแน่พี่หยุดก่อน
คอยยังชั่วนะมันลงมาแล้วอ่ะ
เออนะกูว่ามันตดแล้วแหละไอ้เหี้ย
แต่กลิ่นแม่งยังอยู่แต่มันไม่อยู่แล้วสบายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหว เน่าหนอน
เอ้ยแต่นี่ถึงแล้วอ่ะพวกเราลงกันดีกว่า
มา
เร็วรีบไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน
ไม่ไหวแล้ว ขมคอหมดแล้วมึงรีบ
อุ้ย
เฮ้ย
มึงไม่ใช่กู
มึง
พี่แหละ
ไม่ใช่กู
เอ้า
ถ้าไม่ใช่พวกเราสามคน
ไม่ใช่เรา คน
ก็ไม่มีใครเลยนะ
เฮ้ย
ไอ้นั่นก็ไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยผีบอกว่า
ใครตดวะ
ผีตดเหรอ
เฮ้ย เชี่ยเขาว่าบนรถนี่แม่งน่ากลัวเฮ้ยแต่ยังเหลืออีกคน ผีเปล่า
เฮ้โทษทีนะครับเมื่อเช้ากินส้มตำเยอะไปหน่อยครับ ขอโทษด้วยครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยไปเหี้ยเหม็น
กูจะไหวหรือกูจะอ้วกวะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปแจ้งสคบได้ไหมเนี่ย
ไปแจ้งกูไปก่อนแล้วเหี้ย